สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กันในเควสสุดท้ายรับรางวัลนะคะ เควสสุดท้ายแล้วมันค่อนข้างยาวไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็กดที่โทรศัพท์นะคะ กดที่โทรศัพท์แล้วก็กดอันนี้นะ แล้วก็ กดที่โทรศัพท์ กดที่คอมพิวเตอร์นะคะ กดที่คอมกดอันนี้ ไปที่ Snow Park แล้วก็ไปที่ Snow Park 5 คนนะคะ ส่งซิม อะไรไปก็ได้ 1 2 3 4 5 ก็ให้ซิมคนใดคนหนึ่งนะคะ มากดที่ตรงนี้ แล้วก็ให้ซิมอีกคนนึง เดี๋ยวเราให้ซิมอันนี้ถึงก่อนนะคะ ก็ให้ซิมอีกคนนึงเนี่ยมากด แล้วก็ดูลีลานะคะ แล้วทีเนี้ย เราก็จะ กดที่อันนี้นะคะ คุยกับเอเลี่ยนค่ะ เอเลี่ยนอยู่ไหนเอ่ย ตึ๊ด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 นี่ไง คุยกับเอเลี่ยน เป็นอันนี้นะคะ เฮ้ยใช่ไหม เดี๋ยวนะ คุยกับเอเลี่ยนเป็นอันนี้นั่นเลยมั้ง กดที่เมนู กดที่อันนี้นะคะ เอ้ย กด เอ้ย งง กด โอ้ย กดที่อันนี้ กดที่อันนี้เลย เราจะให้ใครแก่ เราจะให้อันคนนี้แก่ก็ กดไปเลยนะคะ ก็ไปสวนสาธารณะ มันจะไปกลับไปกลับเวียนหัวเวียนหัวอย่างเงี้ยนะคะ ไปที่ สวนสาธารณะ มาที่สวนสาธารณะ เดี๋ยวนะ งงเหมือนกัน กดที่วงกลม เฮ้ย ไม่ได้สิ ต้อง ว้าย แล้วก็กดที่วงกลมอันนี้นะคะ กดไปเลย ก็ กดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ก็กดที่ตัวเดิม ไปที่เมนู กดที่ก้อนเมฆ เขาจะให้เราเลือก เราจะเอาอะไรดีคะ ทีนี้นะคะ เราก็กดที่อันนี้นะคะ ก็กดไปเลยค่ะ ไม่ คือมันจะมีให้เราเลือกแบบเหมือนกับกดอะไรอย่างนี้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็กดที่ ทีนี้ก็ชงชานะคะ เราก็จะกินชา เราจะทำชากินกันนะคะ คือที่นี่มีที่ชงชาไหมอ่ะ ไม่มี อาจจะมี EP2 ก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ย นี่ แล้วก็เรียกไอ้คนแก่มา เรียกคนแก่มาก็มาชงชานะคะ แล้วก็กดอันนี้นะคะ เราให้ชายชราปลูกแตงโม แตงโม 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 ลูกโต ปลูกแตงโมก็ เอ๊ะ ใช่ไหม อ๋อ ทีนี้ก็ไม่ได้ปลูกแตงโม แต่ว่าเรียกมนุษย์ต่างดาว ก็คุยอันนี้ ทีนี้เราก็กดข้ามเมืองไปยังเกาะ เกาะ เกาะนะคะ กดที่อันนี้ ก็อันนี้อย่างนะคะ แล้วก็กลับบ้าน กลับบ้าน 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 กลับบ้านมาคุยกับเอเลี่ยนหรือเปล่าอะ กลับบ้านคุยกับเอเลี่ยน ใช่ไหม กลับบ้านคุยกับเอเลี่ยน แล้วก็ กลับบ้านก็มา ชงชา กลับบ้านแล้วก็มาชงชากดอันนี้นะ นี่นะคะ เต็ม100แล้ว ให้ไปที่อ่างอาบน้ำ <coughs> กดที่อ่างอาบน้ำ ก็อันนี้ เอ๊ะ ต้องเป็นคนแก่กด กดอันนี้ กดที่อ่างอาบน้ำ ไปกดไปที่ชุดชงชา <coughs> กดอันนี้นะคะ ชงชา <laughs> ก็เราก็ให้ชายชราเนี่ยปลูกแตงโม แตงโม แตงโม ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ ทำคุกกี้หญิงชาย ทำเป็นคุกกี้อันเนี้ย เนี่ย ใครไม่รู้ก็มาดูนะคะ นี่ เป็นคุกกี้ คุกกี้หญิงชาย กดที่คุกกี้หญิงชาย แล้วก็ไงต่อวะ กด อุ้ย เฮ้ย จะตายแล้วนะ เออ ตายเหอะ กดที่ตรงนี้นะคะ กดที่ yes ยมทูตมาแล้วใช่ไหม ยมทูตมาแล้วค่ะ ดูก่อนนะคะ ผ่าน quest ต่อมาเรียกซิมมาบ้าน4คนแล้วก็เรียกแล้วนะคะ แล้วก็ผ่าน quest แล้วเราก็ให้ซิมคุยกันนะคะ เป็น B Night แล้วก็ผ่าน quest ต่อมาเราก็ทำให้ซิมมีลูกนะคะ พอเราสร้างลูกนะคะ เราก็จะผ่าน quest นี่ ผ่าน quest แล้วนะคะ เย้ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ